สวัสดีเจ้าทุกๆ คน แป๋วันนี้กิ๋นหยัง อันนี้อันอะหยังก่อ ทอดมันกุ้งฝอยเจ้า แหนมหมก จิ๊นส้มหมูหมกเองนะเจ้า ตำไข่มดแดง นี่ผักกับ ผักอันเนี้ย คือทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าบะแฮะเนาะ มันเป๋นหน้านี่มันก่ำลังออก กิ๋นกับตำมดแดงลำ มีกะหล่ำ มีหอมแขก มีต้นหอม มีผักหลายอย่าง กิ๋นข้าวนึ่งนะเจ้าวันนี้ ไปทุกๆ คนเจ้า ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าวตอนมากิ๋นตวยกั๋นเจ้า อันนี้เป๋นซื้อกุ้งมาแต่เจ๊า กุ้งฝอย เอามาทอด เปิ้นฮ้องทอดมันเนาะ ใส่น้ำพริกไอ้นั่นเหียหน้อย น้ำพริกไอ้หยังก่อ น้ำพริกแกงเผ็ด ตอกไข่ใส่เหีย แล้วก็ใส่แป้งเหียหน้อย ไป กิ๋นตวยกั๋นเจ้าทุกๆ คน มา เนี่ย ของชอบก็คือตำไข่มดแดง ของมักทุกอย่าง จิ๊นส้มหมก อันนี้ก็มัก มา ลุยกั๋นเลยเจ้าทุกๆ คน ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าวตอนมากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ไป ไป แซ่บๆ ทุกๆ คน แป๋วนี่ ตำไข่มดแดง เอามาตั้งนี่ค่ะ <laughs> อันนี้มันบัง นี่ เป๋นผัก นี่ตำไข่มดแดง อันนี้จิ๊นส้มหมูหมก อันนี้ทอดมันกุ้ง ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งต้องออกไป 10 บาทนะ เดี๋ยวนี้บ่านั่นละ รอไปตรวจเลือดมาก่อน เดี๋ยววันตี้ 10 นี่หมอมานัดเจาะเลือด ตรวจสุขภาพประจำปี๋ ต้องระวัง ระวังหน่อย ผักก็หลายอย่าง ผักก็จะมีผักบะแฮะ แล้วก็หอมแขก ต้นหอมผักชี มีใบอัน อะหยังก่อ ไอ้กับลาบอะ อ่ะ กิ๋นตวยกั๋น เอาตำไข่มดแดงก่อน <laughs> แต่ไข่มดแดงเนี่ยเอามาลวกก่อนนะ บ่ได้กิ๋นดิบอะ เดี๋ยวมา ใส่ขิงด้วยหอมๆ หันบางคนไปกิ๋นกับ เปิ้นกิ๋นเป๋นเมี่ยงนะ เมี่ยงขนุนเนี่ย อันนี้เปิ้นกิ๋นปี๋ละเตื้อ ถ้าหมดหน้ามันก็บ่มี นี่ 10 บาท ชอบมันปรุง แล้วคืนนี้ตี้ไหนฝนตกมั่ง แล้วคืนนี้ลำปางประมาณตี 1 อะ ฝนตก ตกแบบแรงด้วยนะ นี่ก็ได้เย็นหน่อย ตกแบบบ่มีลมอะ จริงแหนมเนี่ยเปิ้นกิ๋นดิบอะลำ แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยกล้ากิ๋นละ กิ๋นต้องหื้อมันสุกหน่อย เอาไปลวกน้ำ ไปต้มก่อน กับข้าวก็ของบ้านใผบ้านมัน ลำใผลำมัน ฝนตกแต่ก็ดีนะ มันฮ้อนน่ะ ตอนนี้มันเริ่มเข้าหน้าฮ้อนแล้วเนาะ เริ่มหน้าฮ้อนก็เริ่มเตรียมก่าไฟไว้ ไฟช่วงนี้ยังหลักร้อยอยู่ <coughs> เดือนหน้าก็จะขึ้นเป๋นหลักพันละ สักพันก็ต้องยอมเนาะ เพราะมันฮ้อนอะ ใบผักไผ่อะ <coughs> ทางอีสานเปิ้นฮ้องผักแพวเนาะ ทางเหนือฮ้องผักไผ่ ช่วงนี้อันกระเทียมก่ำลังออก ซื้อมาไว้ เปิ้นขาย 3 โล 100 เดี๋ยวนี้ 3 โล 100 ก็คือกระเทียมดิบนะ กระเทียมตี้ลกมาใหม่ๆ อะ เอ้ย ซื้อมานี่ 9 โลแล้ว ต๋อนมันดิบๆ มันบ่ใจ้นักเนาะ มันนัก มันยังบ่ปอเลยนะ ไปซื้อมาเพิ่มอีก ปี๋ๆ นึ่ง เป๋น 10 กว่าโลน่ะ ใจ้อะ ที่บ้านนี่ชอบกิ๋นกระเทียมเจียว เจียวที เจียวทีไว้ เจียวไว้เยอะๆ เอามาใส่ข้าวต้มมั่ง ใส่ก๋วยเตี๋ยวมั่ง เมินหลายนาทีละ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นทุกๆ วัน ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า